สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็กลับมากับคลิปรีวิวอีกเช่นเดิมนะคะลูกค้าวันนี้ฟ้าพี่ตั้มพี่เอ็กซ์นะคะ
ครับผม
จะพาทุกท่านมาอัปเดตฝั่ง KAWASAKI
อ่า
z แปดร้อย z เก้าร้อย กันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้มีรุ่นไหนแบบไหนให้เลือกกันบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่คันแรกเลยแล้วกันนะคะพี่ตั้มค่ะ
ครับผม ได้ครับ มาดูแรดคันใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับมาดู z พัน
อ่า
นะฮะ รถปี สองพันสิบสาม นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวสี limited นะครับ อ่า วิ่งมาแค่เพียง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ นี่ ตัวนี้มีของแต่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีท่อแต่ง Akrapovic นะฮะ full system เลยนะ ทั้งเส้นเลย บอกเลยเลยว่าคันนี้ราคาสุดคุ้มมากเลยนะฮะ นี่ ได้ท่อทั้งเส้นเลยนะครับ full system นี่ สีเดิมทั้งคันนะฮะคันนี้ นี่ สนใจรุ่นนี้ก็มาดูได้เลยนะครับ รถสวยแน่นอนครับผม
อ่า สำหรับคันต่อไปนะครับ คันนี้เป็น z เก้าร้อย เอส อี นะ บอกเลยว่าตอนนี้ z เก้าร้อย เอส อี มีให้เลือกหลายคันมากนะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์ แปดพัน กิโลนะฮะ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยนะครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะคันนี้ กาดหม้อน้ำแต่งนะ คันนี้มาพร้อมกับท่อนะฮะ ไดโวไทเทเนียมนะครับ สภาพรถสวยมากนะฮะ มีท้ายสั้นพับให้ด้วยนะคันนี้
โอเคค่ะ มาดูกันที่คันถัดมานะคะ ลูกค้าคันนี้ของแต่งแน่นๆเช่นเดียวกันเลยนะคะเอามาดูราคากันก่อนแล้วกันนะคะ คันนี้เป็น z เก้าร้อย เอส อี นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นที่สำคัญรถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ด้วยอ่าสภาพสวยๆ พร้อมซิ่งพร้อมลั่นกันเลยนะคะอ่ะมาไล่ดูของแต่งกันเลยนะคะ สภาพยางยังใหม่ๆนะคะ กระจุงกระจกเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ากาดหม้อน้ำก็แต่งมาแล้ว กาดกันเครื่องคันนี้ก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญคันนี้ได้ท่อไดนามิกไปเลยอ่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เบาะคันนี้แต่งมาเรียบร้อยแล้วอ่าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาคุยกับฟ้าได้เลยนะคะ อ่ะไปดูกันที่คันถัดไปเลยค่ะ
อ่ามาดูกันคันที่สามกันต่อเลยนะครับ z เก้าร้อย เอส อี สีแดงนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะ วิ่งมา หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ราคาแค่เพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ดาวน์เริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่คันนี้ก็มีของแต่งมี ตัวนี้จะมีมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะฮะ ของเซมสปีดนะครับ อ่า นี่แล้วดูได้เลยครับ ตัวนี้มีท่อแต่งนะฮะ slip-on จาก N-Spec นะฮะ เสียงลั่นๆนะครับคันนี้ อ่า แล้วก็มีกันดีดหลังให้ด้วยนะครับ อ่า มีท้ายสั้นแต่งครับคันนี้ เอ สีแดงสดใสนะฮะ ทะเบียนก็สวยด้วยนะครับคันนี้ อ่า มาดูกันได้เลยนะฮะ มีให้เลือกหลายคันนะครับ สีแดง อ่า ดูคันต่อไปเลยนะครับ
อ่ะสำหรับคันนี้นะครับ z เก้าร้อย เอส อี เช่นกันนะฮะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์เพียง แปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองดูตัวรถกันนะครับ คันนี้นี่มี crash bar มาให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับท่อแต่ง burnout นะ คันนี้
โอ โอเคค่ะ คันถัดไปนะคะ ลูกค้ายังอยู่กับ z เก้าร้อย เช่นเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูราคากันก่อนเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์วิ่งมา สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรแท้ๆเลย อ่า คันนี้ชิวหน้าแต่งมาเรียบร้อย กระจกแต่งเป็นทรง ซี อาร์ จี มาแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีการ์ดหม้อน้ำนะคะ ลูกค้าของแต่งแน่นมากสำหรับ z เก้าร้อย คันนี้นะคะ อ่า สภาพสวยๆเลย ที่สำคัญคันนี้ได้ท่อแต่ง Akrapovic ไปเลยนะคะ ลั่นๆกันเลย อ่า มีกันสะบัดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ที่สำคัญรถคันนี้นะคะ เริ่มต้นดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจรีบทักแชทเข้ามานะคะ
อ่า มาดูสีแดงคันสุดท้ายกันนะครับ อ่า z เก้าร้อย เอส อี นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะฮะ วิ่งแค่เพียง สองพัน กิโลเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มา มาดูรถสภาพคันนี้กันก่อนครับว่าเป็นยังไง อ่า คันนี้เป็นรถสีแดงเดิมทั้งคันเลยนะฮะ เดิมโรงงานทั้งคันนะครับ นี่ ตัวนี้เขาเจ้าของเดิมนะฮะ ใส่กันล้มเพิ่มเติมมานะฮะ จากเฟกกี้นะฮะ อ่า แล้วมีชุดท่อแต่งนะครับ ไทเทเนียมจากไดโวนะฮะ ท่อทรงยอดฮิตนะฮะ นี่ อ่า แล้วก็มีท้ายสั้นแต่งด้วยนะครับคันนี้ สภาพเนียนกริบเลยคันนี้ฮะ ไม่ผิดหวังนะครับ ทุกคันมาดูได้เลย สภาพใกล้เคียงกันทุกคัน อ่า โอเคครับ
อ่ะสำหรับคันนี้นะครับ นี่เลย Z เก้าร้อย เอส อี นะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์เพียง ห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม คันนี้นี่เป็นสีฟ้านะ คันเดียวในฝูงสีแดงเลยนะฮะ เดี๋ยวเราดูรอบคันกันนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นท่อฟูลไทเทเนียมนะครับผม อ่า สวยๆเลยนะ ท่อฟูลเลย นะฮะ สุดคุ้มเลยนะครับ กับท่อใบนี้นะครับ รถสภาพสวยนะครับผม
โอเคค่ะ คันถัดมานะคะ สีเขียวเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Z เก้าร้อย ค่ะ อาร์ เอส Cafe นะคะ ลูกค้าจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ใหม่ล่าสุดมากๆ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมใช้รถมาเพียง สี่ เดือนเท่านั้นนะคะ สภาพใหม่มากๆเลย อ่า ยางยังใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ได้กาดหม้อน้ำแต่งมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ที่สำคัญอกล่างก็แต่งมาแล้วนะคะ ลูกค้า อ่า คุ้มมากๆเลยกับราคานะคะ และคันนี้นะคะเป็นรถผ่าท่อมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยรีบทักแชทเข้ามาได้เลย หรือแวะมาชมที่หน้าร้านได้เลยนะคะ คันนี้ใหม่มากจริงๆ อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาดู Z เก้าร้อย อาร์ เอส อีกคันหนึ่งนะครับ สีน้ำตาลนะครับ นี่รถคันนี้เป็นรถจดปี สองพันสิบเก้า นะฮะ วิ่งมา เจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ มาพร้อมกับของแต่งรอบคันเลยนะครับ อ่า เริ่มหลักแรกนะครับ ก็มีชิวหน้าแต่งนะฮะ นี่มีกระจกตัดแสงทรงกลม อ่า เข้ากับตัวรถได้อย่างดีนะครับ แล้วก็มีกันล้มด้วยนะครับ กันล้มแต่ง อ่า แล้วก็ตัวนี้ มีท่อแต่งของโยชิมุระด้วยนะครับ ตัวนี้มี เจ เอ็ม ซี เอ ด้วยนะฮะ เป็นท่อแต่งนอกนะครับ เสียงไม่ดังอย่างที่คิดนะครับ อ่า เสียงเพราะกำลังดี อ่า ตัวนี้ก็มาพร้อมกับของแต่งด้วยนะครับ มีกันสะบัด วาย เอส เอส เพิ่มมาด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มีตะแกรงหลังนะฮะ อ่า สวยงามและทนทานแน่นอนนะฮะ คันนี้มีอะไหล่เดิมให้ด้วยนะครับ มีท่อเดิมกระจกเดิมให้ด้วยนะครับ อืม วิ่งแค่เพียง เจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ สนใจมาดูคันจริงได้เลยนะครับ สวยแน่นอนครับ
โอเคค่ะ คันถัดไปนะคะ ลูกค้ามาดูฝั่ง Z แปดร้อย กันบ้างนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้สภาพสวยมากๆ ลูกค้า อ่า ไล่กันไปก่อนเลยนะคะ ยางยังใหม่ๆเลยนะคะ ขับได้อีกยาวๆนะคะ กาดหม้อน้ำก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กันล้มก็มีให้พร้อมนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้ อ่า ท่อทรงอาคาโปวิกไปด้วย อาแล้วก็มีกันสะบัดมาให้พร้อมนะคะลูกค้าคันนี้เป็นของ Hyperpro เลยนะคะราคานี้นะคะสภาพนี้เนี่ยใหม่คุ้มค่ามากๆนะคะท่านใดสนใจก็รีบทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่าสำหรับคันนี้นะครับ z แปดร้อย อีกคันหนึ่งสีส้มนะ สียอดฮิตเลย ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม เดี๋ยวเราลองดูรอบคันกันนะฮะ คันนี้นี่บอกเลยของแต่งเต็มคันเลยนะฮะ อ่า มีกันล้มล้อหน้านะครับ กาดหม้อน้ำแต่ง ชิวหน้าแต่งก็มีนะครับ ปั๊มบนเป็นแบมโบ้นะครับผม อ่า มาคู่กับปลอกแฮนด์โดมิโนนะ มีกันสะบัด วาย เอส เอส ให้ด้วยนะฮะ คันนี้ อ่า มีกันล้มของลิโซมานะครับ คันนี้มาพร้อมกับท่อของ Red Fit นะฮะ เป็นท่อแท้ด้วยนะ ท้ายสั้นแต่งเราก็มีให้นะครับ
อ่ามาดู z แปดร้อย คันสุดท้ายกันนะครับ คันนี้เป็นรถสีส้มดำนะฮะ สียอดฮิตตลอดกาลของ z แปดร้อย นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะฮะ วิ่งมา สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ อ่า ตัวนี้ช่วงหน้านะครับ คันนี้ก็มีตัวชิวหน้าแต่งนะฮะ นี่ มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งจากไบเกอร์นะฮะ มาพร้อมกับกระจก ปลายแฮนด์นะฮะ นี่แล้วก็มีตัวกันสะบัดไฮเปอร์โปรนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส ซี นะฮะ ตัวท็อปนะครับ เออแล้วก็ตอนนี้ก็สายถักมีการเปลี่ยนมาข้างหน้าข้างหลังเลยครับ เป็นสายถักจากเฮลนะฮะ นี่มีการล้มล้อหน้ามาด้วยนะครับ แล้วมีการแข้งเครื่องนะฮะ การแข้งกันเฟรมนะฮะ อ่า มาดูที่ท่อเสียงต่อครับ คันนี้เป็นท่อ เอส ซี Project นะฮะ Slip On นะครับ ของแท้นะครับ นี่ อ่า มีท้ายสั้นแต่งด้วยนะฮะ มาเอากับท้ายสั้นแต่งดอกยางนี่เต็มๆเลย พร้อมใช้กันยาวๆนะฮะ อ่า สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้ารถที่ร้านเราก็ยังมีแน่นๆร้านเช่นเดิมใช่ไหมคะพี่ตั้ม
ใช่ครับฝูงแรดเพียบเลยนะตอนนี้ร้านเรานะฮะ
อื้อฮือ
เต็มจำนวนนะฮะ
<laughs> ที่สำคัญโปรโมชั่นเราก็แรงไม่แพ้กันนะคะเดือนนี้นะคะพี่ตีเขายังจัดโปรฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้กับลูกค้าทุกๆท่านอยู่ด้วยนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเราก็มีบริการขนส่งทั่วประเทศเลยนะสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชทมาหาได้เลย
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับผม อ่า ได้เลยครับ inbox เข้ามาได้เลยนะฮะ
นะคะอืม
หรือทักไลน์ร้านเข้ามาได้เลยนะฮะ
ได้เลยนะคะวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับผม อ่าสวัสดีครับ